ครับผมพี่น้องนะมี FC นะครับถามเข้ามานะครับว่าปั๊ม2T ของรถ Honda นะครับเวลาถอดเนี่ยนะครับเขาอยากจะเอานะครับแกนขับปั๊มออกนะครับไม่รู้ว่าจะเอาออกมาด้วยสาเหตุอะไรแต่เอาออกไม่ได้เดี๋ยวถอดให้เบิ่งครับมีน็อต3ตัวเด้อ1นะครับ2แล้วก็3นะครับพี่น้อง FC นะ คลายซื่อๆครับตัวแรกนี่คลายเฉยๆตัวนี้นะ ตัวที่2ถอดออกเลยครับ2กับ3ถอดออกเลยนะ ถอดออกเลยแบบนี้นะครับทุกท่านนะนี่นะครับ ถอดออกไปเลย นะครับ เมื่อเราคลายน็อตออกแล้วยกน็อตออกครับยกน็อต2ตัวออกตัวนี้ดันไปด้านข้างนะครับหลังจากนั้นก็งัดเอาปั๊มขึ้นมาเลยนะ ตรงนี้นะครับปั๊มมันจะแยกฐานไฟเบอร์ออกนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนซีลปั๊มนะครับโอ้ส้น นี่แล้วนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนซีลปั๊มนะครับก็ซีลตัวนี้แหละนะครับที่มีปัญหาน้ำมันเครื่องรั่วลงไปนะครับตรงนี้นะเข้าใจนะ ส่วนตัวนี้ใช่ไหมที่ถามมาว่าเอาออกไม่ได้นะครับวิธีการเอาออกก็นี่บริมียังครับพี่น้อง FC ก็มีอยู่แค่นี้นะครับติด O-ring ตัวเดียวเนี่ย นะครับติด O-ring ตัวเดียวนี่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่นะครับเวลาประกอบก็ยัดลงไปโลดนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับนี่ยัดลงไปเลยนะ ตรงนี้นะครับใครจะทากาวก็ทานะครับใครจะเปลี่ยนชุดซ่อมก็สั่งมาเปลี่ยนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เวลาประกอบต้องหมุนให้ตรงกันนะ ถ้าหมุนไม่ตรงงานเข้าเลยนะ อย่าไปขันบีบทับลงไปเลยนะครับนี่ก็คือวิธีการนะครับถอดเอาแกนขับปั๊ม 2T ของรถ Honda ออกนะครับตระกูล Nova Dash นะครับ Nova Tena Beat R พวกนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับ